างอื่น
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของอุดมการณ์เนี่ยมันตรงกันเลยครับหรือบอกว่าโอ๊ยพรรคนี้เขาทำงานเพื่อประชาชนเราก็มีอุดมการณ์อยากจะทำงานเพื่อประชาชนมันตรงกันเหลือเกินครับอาจารย์
นั่นเป็นคำพูดที่เขาจะต้องพูด
เออ
แต่ลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยมีคนอย่างนั้นบ้างแต่น้อย
เออ
จริงๆแล้วมักจะนั่งคำนวณแล้วเวลาไปเนี่ยก็จะไปทั้งกลุ่มไปทั้งมุ้งไปทั้งก้อน
ครับ
เพราะระบบอุปถัมภ์มันบอกอยู่ว่าหัวหน้ามุ้งหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าก้อนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมันจะไปด้วยกัน
อ๋อ
และถ้าอาจารย์ดูในอดีตที่ผ่านมานะ
ครับ
พรรคไทยรักไทยซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยไปดูดไปดึง
เฮ้ย
ไปเอาคนอื่นเนี่ยย้ายเข้ามาเป็นกวนเป็นพรรคเลยก็มี
อาจารย์อาจารย์กล่าวหาเขาหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ย
อืม
บรรดาเพื่อไทยกำลังมาปูดเลยนะพันเอกอภิวันเนี่ย
เออ อ่า
ก็ออกมาปูดมีการวางดาวกันไว้แล้วยี่สิบล้าน และกำลังจะจ่ายอีกสามสิบล้าน
อืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าเอาเงินมาล่อต่างๆเนี่ยสามสิบล้านห้าสิบล้านเขาเหมือนกับบอกว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเลว
อืม
มันเอาเงินมาเป็นเครื่องล่อและไอ้พวกนี้ไปเพราะเงินพวกเขาไม่มี
อืม
อาจารย์ทำไมไปพูดถึงไทยรักไทยเขาทำอย่างนั้น
อ๋อพวกนั้นอุดมการณ์ดีไม่มี
ไม่มี
อาจารย์ยังจำได้ไหมสมัยที่ไทยรักไทย เลือกตั้งเข้ามาใหม่ๆในปีสี่ปลายสี่สามต้นสี่สี่
ครับ
ไทยรักไทยได้มาจำนวนหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วก็ไป อ้างว่าจะไปควบรวมกับเสรีธรรม จริงๆแล้วก็คือไปซื้อหรือไปย้ายมันยกพรรคเข้ามา
อ๋อ เอาเทคโอเวอร์เลย
เทคโอเวอร์เสรีธรรม
ครับ
ถัดมาก็กิจสังคม
เอา
ถัดมาก็ชาติพัฒนาและถัดมาก็ความหวังใหม่จำได้ไหม
จำได้เลยครับ
เออเลยได้ที่นั่งเกินสามร้อยเสียงตกลงบอกว่าสบายเลยในสภาต่อไปนี้เราไม่มีการตรวจสอบและตอนนั้นเนี่ยก็เหลือแต่ประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคฝ่ายค้านและจำนวนก็ไม่ถึงที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ครับ อ๋อ
ตกลงทักษิณสบายเลยไม่ต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ๋อ
ยังจำได้ไหมตลอดเว้ลา
โอ จำได้ครับอาจารย์นอกจากจำได้ตอนที่เลือกตั้งแล้ว
อ่า อืม
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยสสคนไหนที่เขาว่าอยู่ในเกรด A เกรด B เนี่ยก็ยังมีการจ่ายเงินกันห้าสิบล้านสามสิบล้านที่เป็นข่าวของไทยรักไทยก่อนหน้านี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วครับว่า
อืม
จะดูดจะดึงคนนั้นคนนี้เข้ามา
อ่า
และคนที่กำลังจะย้ายออกไปในขณะนี้เนี่ย
อ่า
หนึ่งในทีมนั้นหรือกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มชลบุรีลูกกำนันเปาะ
อ่า
กำนันเปาะเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟัง ว่าที่เข้ามาสู่ไทยรักไทยและปัจจุบันนี้อยู่ที่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ตอนที่จะย้ายจากพรรคชาติไทยมาไทยรักไทย
ครับ
บังเอิญผมเดินไปเจอกำนันเปาะที่บางแสนพอดีที่โรงแรมของแกเนี่ยชื่อโรงแรมไทย
ครับ ครับ
ปรากฏว่ากำนันเปาะบอกอาจารย์ ผมเนี่ยมันอึดอัดใจ ที่มันจะต้องย้ายจากชาติไทยไปอยู่ไทยรักไทย
อ่ะ
ผมถามอ้าวทำไมล่ะจะย้ายไม่พอใจแล้วจะย้ายทำไมอ่ะ
อ่ะ
มันอึดอัดใจถามอึดอัดใจอะไร
ครับ
ก็ถ้าผมไม่ย้ายเนี่ยมันเอาผมตายแน่เลยคดีผมมันบีบผมตายเลยตกลงผมเลยบอกพี่บรรหารว่าผมจำใจที่จะต้องไปผมเศร้าใจมากผมเลยจำเป็นต้องย้าย
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้น เทคนิคของเขาในการที่จะดูดเนี่ยไม่ใช่เอาเงินล่ออย่างเดียว
ครับ
บางทีคดีความหรือแผลเป็นที่คุณเป็นอยู่ เขาบอกว่ามึงอยากจะให้กูสะกิดแผลไหมเออ
อ๋อ <laughs>
กูก็เลยบีบมึงอ้าวตกลงกลุ่มนี้กลุ่มชลบุรีก็เข้าพรรคเพื่อไทยพอปัจจุบันนี้เขาก็เลยอยากจะย้ายออก
อ๋อ อืม
ตกลง จริงๆแล้วการย้ายเนี่ยผมไม่เห็นด้วยทั้งสิ้นเราต้องย้ายด้วยอุดมการณ์
ครับ
แต่เวลาย้ายมา พวกนี้ไม่ด่าไม่ว่าแต่พอย้ายออกเริ่มด่าเริ่มว่าเห็นไหมอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ค่อยเป็นธรรม
เออ เออนั่นน่ะ ผม ผมก็งงมากเลยทีตัวเองทำ
อืม
ไม่ว่า ทีคนอื่นเขาจะทำบ้าง
อ่า
ประนามเขานี่เท่ากับว่าว่าแต่เขา อีเหนาเป็นเอง
อิน เออแล้วไม่ใช่เฉพาะกลุ่มกำนันเปาะเท่านั้นนะ
<laughs> ครับ
พรรคชาติพัฒนา
เออ
ก็ถูกในสไตล์เดียวกัน
เหรอครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นมึงโดนเรื่องคลองด่านนะ
อ่า <laughs> โอ้นี่มันมีกลวิธีหลายวิธีนะอาจารย์
โอ้ยในการรวบรวมสสเข้ามาเพื่อที่ให้ตัวเองมีอำนาจตกลงมันไม่ใช่เป็นเวลาเขาคุยเนี่ยก็ฟังหูไว้หูกันแล้วกันอาจารย์
ก็ ทุกคนนี่เขาบอกว่าแหมอยากมาร่วมอุดมการณ์ของคุณทักษิณ
อืม
ที่คิดใหม่ทำใหม่เพราะคุณทักษิณที่แกคิดอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยอาจารย์สังเกตไหม
อืม ครับนั่นเป็นนั่นเป็นโลโก้ในการขายของ
แล้วเดี๋ยวนี้นะอาจารย์ขนาดไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะยังคิดอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยอาจารย์รู้ไหม
อะไรที่ว่าคิดใหม่
คิดหาที่อยู่ใหม่ๆอยู่เรื่อย
<laughs> แล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาอาจารย์สังเกตดูไหมเวลาเขาย้ายเนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียวหรอกเขาจะไปเป็นพวง
<laughs> ครับ
จะออกก็ไปเป็นพวง
ครับ
ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหัวหน้าคือผู้อุปถัมภ์ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูกัน
อ๋อ ครับ
เป็นกลุ่มอุปถัมภ์เป็นสสที่เป็นหัวหน้ามุ้งแล้วก็มีผู้อุปถัมภ์อยู่จำนวนหนึ่งจะย้ายไปไหนก็ไปด้วยกัน
ครับ อ๋อ
แต่ที่น่าสนใจ
ครับ
ผมเคยไปงานของพรรคชาติพัฒนา ครั้งนั้นชาติพัฒนาจะเป็นวันเกิดของพรรคชาติพัฒนาแล้วก็มีการบวงสรวง
ครับ
มีการเอาหัวหมูมาเซ่นไหว้หัวหน้าพรรคคนแรกคือพลเอกชาติชายชุนหวัน
อ๋อ ครับ
ผมบังเอิญได้ไปงานนั้นเพราะว่าลูกชายของพลเอกชาติชายคืออาจารย์ไกรศักดิ์
ครับ
ชวนบอกเฮ้ยเขาไหว้พ่อมึงไปกันหน่อยผมก็ไป
อ๋อ
ปรากฏว่าพอไปที่พรรคชาติชาติพัฒนา
ครับ
มีการเลี้ยงโต๊ะจีนอยู่ชั้นบนผมก็นั่งอยู่ด้วยเลยได้เรียนรู้ของดี
เอ้ามีอะไรดีหรือ
คุณเสนาะเทียนทองขึ้นไปพูดบนเวที
ฮะ
บอกว่าพวกเราเนี่ยที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหลายเนี่ยพูดได้เลยว่าคือพวกเดียวกันทั้งสิ้น
อ่า
ไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตาม
อ่า
นี่คือพวกเดียวกันทั้งสิ้น
อ่า
เพราะถ้าพวกเราไม่รวมตัวกัน ประชาธิปัตย์มันต้องเป็นรัฐบาลตลอดกาลเพราะมันเป็นพรรคใหญ่สุดเพราะไอ้จำนวนมากสุดเนี่ยพวกเราไม่มีวันได้เป็นรัฐบาล
อ่า อ่า อ่า
แต่สังเกตดูไหมพอเราเห็นแววว่าพี่บรรหารอาจจะไปเป็นนายกได้
ครับ
พวกเราก็ย้ายกันมาอยู่ที่ชาติไทย
โอ้แห่มารวมกับพี่บรรหาร
ให้ตัวเลขมันเยอะ
อ่า เออ
จะได้จัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ
ถัดมาพอพี่บรรหารไปไม่ได้
เออ
เราก็เห็นว่าเราเอาพี่จิ๋ว
โอ้อ่า
ความหวังใหม่
ครับ
พวกเราก็ย้ายออกจากชาติไทยไปอยู่ความหวังใหม่กันโอ้เห็น้ภาพเลย
โอ โอ้โอ้นี่แปลว่าไปเพื่ออำนาจแท้ๆเลย
เห็นภาพเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยพอพี่จิ๋วไปไม่รอด
เออ
เราเห็นว่าทักษิณเนี่ยมันมีโอกาส
เออ
และมันไปตั้งพรรคใหม่พวกเราก็เลยพากันย้ายหนีไปอยู่ไทยรักไทยโอ้ยคุณสนอให้ข้อเท็จจริงให้แง่คิดว่าการเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้
เออ โอ้ที่พูดว่าอุดมกงอุดมการตรงกันเนี่ย มันไม่ใช่เลยเลยอาจารย์
อ้าวก็ผมจึงเห็นไงครับว่าคุณสนอเองก็เคยอยู่ชาติไทยแล้วก็ย้ายไปความหวังใหม่
อืม ครับ
จาตุรนต์ฉายแสงก็อยู่ความหวังใหม่แล้วก็พากันย้ายไปอยู่
อืม
ไทยรักไทยใช่ไหม
เออเออ
เอ อแล้วก็มีเยอะเลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
รวมทั้งคุณคุณอะไรล่ะพ่อของปรพลเนี่ย
คุณปองพลอดิเรกสาร
อ่าลูกพลเอกประมาณก็เป็นผู้ก่อตั้งชาติไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมถึงไปอยู่ไทยรักไทยล่ะ
อ๋อ
เออมันก็เห็นเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ
เอออาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขากำลังมีการย้ายพงย้ายพรรคต่างๆและกำลังเลือดกำลังไหลออกจากเพื่อไทยเนี่ยมันสะท้อนอะไร